ดูทีซี teaser ยังต้องดูซ้ำ
เดินให้ช้าลง เดินให้ช้าลงในทุกที่ที่เธอไป
ที่เคยไปไม่ใช่เหรอฮะ
อืม
อ๋อไม่เคยฟังเพลงนี้นะฮะ
เคยแต่วันนี้จำไม่ได้ว่าชื่อเพลงอะไรผมนี้ไม่ค่อยได้ฟังเพลงไทย
ต้องมาดู teaser ซ้ำ
เพราะว่าแบบ
ดูตี
ที่แบบนี้ไม่ฟังเพลงไทยอ่ะรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรอะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอินไปกับเนื้อเพลง
จริงหนูก็เป็นนะหนูหนู
ซึ่งแบบนี้แล้วมันจะแบบจะทำให้เราอินแบบโอ๊ย
เออ หนูเลิกตามไปแล้วฮะ
เศร้า รักนู่นนี่
เออ
หมอมีเลยไม่ฟัง
หนูก็เลยไม่หนูเลิกตามเพลงไทยไปนานแล้ว
หมอมีเลยมาฟังเพลง
เออ
เนี่ยคือเป็นวิธีการควบคุมอารมณ์ตัวเอง
จริงจริง <laughs> เออ
จำไว้เลยนะ คือแบบเพื่อไม่ให้มันอินแบบเรื่องรักโอ๊ยตายนู่นนี่โอ๊ยพอเศร้าไปเปิดมันจะ
หนู อืม มันจะอิน
ไม่ฟังเลยจริงๆ
หนูก็ไม่ได้ฟังเลยหนูหนูรู้หนูรู้จักแต่เพลงเก่าๆนะ <laughs> ช่วงของสิบห้านี่ยังหนูยังฟังอยู่แต่หนูหนูไม่ได้ตามมีแต่ถ้าเพลงดังๆขึ้นมาหนึ่งรู้ <laughs> ที่เขาฮิตๆหนูไม่ได้ตามเพลงใหม่นะ อืมมันจะอินจริง ฟังแต่สากล